สวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูกันด้วย วันนี้พวกเราจะมาเล่น Weird Strict Dad Chapter สาม กันนะครับ เย
อืม้
เอาเร็วๆเลย ไปเลย Book หนึ่ง Chapter สาม Normal
ที่ห้อง
โอเค ไป
ไอ้เหี้ยเข้าอีกห้อง
เริ่มเลยไหม
เมื่อกี้เข้าอีกห้อง
เริ่มเลยไหม
เริ่มเลย
โอเค
กูรู้ว่า
อ่ะอ่ะอะไร อะไรกัน พวกเราทำอะไรกันดี
แล้วน่าหยิบแก๊ส
หยิบแก๊สอ่ะ เออ แล้วทำไมมีแก๊สเยอะ เยอะจังอะไอ้แม่ทำไมมีแก๊สเยอะจังวะ
ไม่รู้
หรือว่าแบบเอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะในบ้าน หรือเปล่าวะ เอ้ยหรือว่า
คงใช่
หรือว่าในเรือ เพราะว่าหน้าปกมันเป็นเรือ
คงใช่น่าจะมันเป็นเรือ
เออ อ่ะฮะ คือต้องแพ็คใช่ไหม
แพ็ค
Long journey โอเค
Three, two, one,
ล็อกเหรอ
go!
ล็อกอ๋อเปิดแล้ว
อ๋อเนี่ย ไป เดี๋ยวนะมันต้องทำงานเป็นทีม งั้นเอาน้ำเลย
น้ำสิบอันพอแล้วมั้งน้ำ
เกียร์นะ
สิบ
งั้นเป้าหมายคือน้ำสิบอัน
ข้าวที่เหลือทำข้าวมันเลย
โอเค
เฮ้ยหรือสิบเอ็ดดีวะลองสิบเอ็ดก่อนก็ได้
อันสิบสองเลยไหมล่ะ
เออก็ได้นะ
เออ โอเค สปีดรันไป ไปเรื่อยไปเรื่อย ข้าวเรายังไม่ได้แพ็คเลยนะ
เดี๋ยวไปแค่อืม เดี๋ยวไปช่วยอืมเดี๋ยวไปฟักข้าวก่อนก็ได้เดี๋ยวทำเสร็จนี่ไปแพ็คกันละ
โอเค น้ำตามเป้าหมายแล้ว ที่เหลือก็
ข้าวทำด่วนเลย
อืม
ทำข้าวภายในหนึ่งชั่วโมงจะเสร็จเปล่า
โอเคโอเค คิดว่าตอน ออกเรือชิบหาย แค่ไหนแค่นั้น นั่น
โอ้ไม่ทันโอ้
โอ้ไม่ทัน อย่างน้อยเราก็เอาข้าวมาได้สิบสิบกว่าอัน
โอ้หมด
ก็น่าจะพอได้แหละมั้งนะ โอ้ เดี๋ยวนะทำไมไม่มีคนขับเหรอวะ
Autopilot ไงเทสลา
ฮะ เทสลา
เทสลาไงรถแล้วเทสลา
เออ แล้วคนนั้นใครอ่ะ
ไม่รู้
ปล่อยเราลงโอเค ใครครับ มินโนจอห์นสัน สิบ สิบบะหมี่กับหนึ่ง แก้วน้ำ ฮะ
ชิบหายแล้วมีแค่ห้าข้าวห้า
ชิบหาย โอเค Get in the ship มี emergency bracelet you guys go yourself and take care โอเค ข้อบิดพวกเรา ข้อบิดพวกเราใช่ไหม
ใช่
เอาซีพาวเวอร์เลยใช่ โอ้ เปลี่ยนแมปว่ะ
ข้าวมี
Still
สิบหก
มา มีอะไรบ้าง Gas Fishing Rod โอเค แก๊ปกัน มีปืนว่ะ Hammer ปิดไฟ ปิดไฟ มานะ ไหน วิกตรงนี้อ่ะ โอเค
ตัวเหี้ยอะไรวะ
ตัวอะไรวะ เฮ้ย มาเลย จัดการเป็นหนึ่งตัวได้ โอเค ไหนลองไปกับตันนี้ อ๋อ ไหนนี้ หลบ เอ้ยไม่ไป ฆ่าคนตรงนั้นดิ
เช็คอุณหภูมิก่อน ไอ้บอกให้เช็คอุณหภูมิเลยถ้าเกินลบหนึ่งห้ามออก
โอเค ไหน โอ้ภูเขาน้ำแข็งภูเขาน้ำแข็ง เออภูเขาโอเคไปทางซ้ายโอเค โอ้ย โอเค
เอาลูกโดดลงไปเองอ่ะ
เหรอ
เออตอนนั้นมันโดดลงไปเอง
โอเคโอเคโอเคขับขวาเลยขวาด่วนขวาด่วน โอเค โอเคหลบไม่ได้แล้วไอ้ตัวลูกนี้หลบไม่ได้ รู้โอเค รู้ล่วงหน้ารู้ล่วงหน้า
ไอ้ชิ้นลืมไหม อุณหภูมิเท่าไหร่ ไอ้ห่าลบเก้าออกไปหาเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้
โดนโดนได้ไงวะ โดนได้ไงวะ โอเค อุ้ย มา เรารู้วิธีการหลบแล้ว
หายเรือจะพัง เดี๋ยวนะ แก๊สเหลือสิบสาม ตอนนี้แก๊สเหลือยี่สิบสอง
เหรอ ใครมันมาเล่นสปีดวะ
เต็มหน้าเรือเลยสัตว์
โอเค สะขวาด่วนขวาด่วน อ่ะไปต่อได้ ซ้ายด่วนซ้ายด่วนซ้ายด่วนเลยซ้ายด่วนขวาไม่ขวาด่วนเลยขวา โอเค
แต่คนหนึ่งเข้าห้อง แม่งหนาวเกินลบห้า
อูตกใจตกใจ
อ๋อเวลาหนาวมันจะอยู่เวลาออกไปข้างนอกเอเนจีลดไว
เหรอ
ข้าวก็ลดไว
เฮ้อภูเขาน้ำแข็งโอเคเลี้ยวเลยเลี้ยวเลยเลี้ยวเลย โอเคไหน หนึ่งร้อยสี่สิบห้าไมล์แล้วยังไม่ถึงครึ่งเลย
โอเคเดี๋ยวรอ
แล้วไอ้พวกแล้วแล้วแล้วไอ้พวกซีโนอ่ะ
ฟิกเกียน
ไปไปล่ากหัวคมๆมันดีกว่า
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวกูฟิกเดี๋ยวกูซ่อมให้
โอเค คืนออนไอแมน
เอ้า เราซ่อมตึงๆอยู่เลย
เยี่ยมเราต้องอ่า แล้วแล้วแล้วเราจะทำอะไรต่อดีวะ อืม มามามาหลบหลบ
แก๊สเหลือสี่สิบคำเตือนแก๊สเหลือสี่สิบ
เดี๋ยว
เออ กูซ่อมเรือให้กูถือค้อนโชคดีถือค้อนค้างไว้อยู่ซ่อมได้บัส
เออ
แต่แถวที่กูตายนะไกลไม่ได้
เอเนอร์จี อืม อีกนานไหมเนี่ย
แม็กซ่อมหน้าเรือได้ไหมซ่อมหน้าเรือหน้าเรือให้คิดกูฟิกอะ
งั้น งั้น set speed เป็นศูนย์ก่อน
เช็คอุณหภูมิก่อนเช็คอุณหภูมิเท่าไหร่
ได้ได้ไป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 ได้
ยังไม่หนาว โดดเล่นโดดเล่นไอ้แม็กโดดเล่น
ซีโน เอ้า
เอา
เอ้า
ตา ตาใหม่ไหมแบตเตอรี่เหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์เยสหาก่อน
เอ้ยไปได้ไกลอยู่นะ
ไกลอยู่
เกือบครึ่งนึงอ่ะเอองั้น ก็